นักเรียนดูนะครับ การเก็บรายละเอียด หลายคนไม่เข้าใจว่าเก็บรายละเอียดเก็บยังไงครับอาจารย์ทำยังไงครับก็ผมเชื่อมมาแล้วนี่นี่ดูเลยนี่คือด้านข้างที่ผ่านการเชื่อมมาเรียบร้อยแล้วแต่นี่ที่เราเห็นอยู่นี่คือการเก็บรายละเอียด ไล่เฉดสีเห็นไหม ลดเนื้อผมด้านบนที่หนาให้ balance กับเนื้อผมที่บางด้านล่าง ผมด้านล่างเราได้จากไหนเราได้จากการขึ้นฟันรองเห็นไหมครับแล้วด้านบนเราไม่ได้ขึ้นฟันรองเราก็ต้องใช้หวีเชื่อมแล้วเก็บรายละเอียดนะครับผมเห็นไหมครับ ตรงไหนหนา เก็บส่วนหนาเข้าหาส่วนที่บางเก็บเฉดสีที่เข้มเข้าหาเฉดสีที่ อ่อนกว่านะครับเพื่อหาความ balance ของเนื้องานเราเห็นไหมครับ โดยการ ลอยหวียกเส้นผมขึ้นมาประมาณ90นะครับ90องศาแล้วเราก็เล็มปลายออกนะครับผม เราก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหมครับมันก็จะมีด่างนิดหน่อยคราวนี้ขั้นตอนต่อไปคือ กรรไกรฟันปลานะครับจะมีบทบาทมากนะมากพอสมควรนะครับผมโดยการไล่เฉดสีเห็นไหม จะมีส่วนที่หนาเราก็ไล่เข้าหาส่วนที่บางได้เลยโดยการใช้หวีนำกรรไกรขึ้นไปนะครับเห็นไหม หวีลงดูเพื่อเช็คเนื้องานแล้วก็ไล่ตรงไหนหนาเห็นไหมครับ ตรงไหนหนาเป็นพิเศษเราจะมองเห็นเลยว่ามันจะเป็นเข้มเป็นพิเศษเลยเห็นไหมครับมันจะเป็นสีดำเงาเงา ไล่ให้มันเป็นสีด้านสีน้ำตาล อ่อนนะครับผมอยู่ที่เนื้องานเราด้วยอยู่ที่สีของเส้นผมลูกค้าด้วยนะครับผมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตรงที่ผมชี้เห็นไหม มันจะมีหนานิดนึงเห็นไหมครับเป็นเงาเงาอยู่เห็นไหมครับ ไล่เลยนะครับ เห็นไหมครับนานแล้ว เห็นไหมครับมันก็จะบางลงเลยเห็นไหมครับ บางลงทันตาเลยนะครับผมลองเอาเทคนิคไปที่นี้ไปใช้ดูนะครับผมส่วนล่างนี้เราค่อยเก็บ 0.5 เอาตรงจอนครับตรงจอนจะมีเข้มนิดหนึ่งนะครับผม